ที่เราทราบมา
ติดคุกกัน และและยังคิดประชาธิปัตย์ยังคิดว่าจะเอาเงินพวกกันอีกโอ้โหคิดได้ยังไง
ไปเอาที่ประชาธิปัตย์ไหนพวกนี้มันมี
แล้วเลยไปอ้างว่าเนี่ยถ้าอันนี้โทษกรรมพวกนี้ก็เงินพวกกันศูนย์
เออ
เป็นอันนี้คือพรบการเงินก็ไปอ้างไงวงเล็บสองอะไรว่ามันเป็นเงินของรัฐทำ
ทุกวันนี้คุณจะ
มันไม่ใช่
ครับ
เนี่ยประชาธิปัตย์มันมันตีตีความกฎหมายแบบศรีธน
ครับ ครับ มันสีถนน
ศรีธนชัย
ศรีถนนชัย
ชัยนะอาจารย์อืม
มันมันตีอย่างนั้น ถ้าตีอย่างประชาธิปัตย์ตีนะพรบทุกฉบับเกี่ยวกับการเงินทั้งนั้น
อืม ใช่ใช่ไหม
ใช่
เอาพรบที่ดินก็เกี่ยวกับการเงินไหม
นี่ ใช่อาจารย์
ครับ
มันการเงินหมด เพราะในโลกยุคทุนนิยมมันการเงินหมด
ใช่
เพราะ
ต้องใช้เงิน
เพราะกฎหมายออกมาโดยสำนักเนี่ยมันมันต้องการออกมาบังคับเป็นอำนาจของรัฐที่เกี่ยวกับการเงินทั้งหมดเกี่ยวกับรายได้ของรัฐโดย มันไม่ใช่งบประมาณก็จริงแต่ว่าไปเกี่ยวกับทรัพย์สินอะไรสักอย่าง
ครับใช่
หรือความสัมพันธ์ของบุคคลเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับการเงินหมดอ่ะ
คืออาจารย์พูดตรงเลยว่าพวกนี้มันศรีธนญชัย
ทีนี้นใจ
คือเอาง่ายๆอ่ะผมเสริมอาจารย์นะ ถ้าคุณเนี่ยมีคดีทำร้ายร่างกายเนี่ยนะ
อืม
แล้วคุณต้องไปรักษาตัวเนี่ยนะ
นั่นนั่นมัน
มันก็เป็นการเงินใช่ไหม
การเงินหมด
เงินต้องใช้เงิน
คือคือหน้าด้านอ่ะผมไม่จะตอบไงนะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยผมถามเนี่ยคุณคุณอะไรนะคุณ
จุรินทร์
จุรินทร์นะครับหรือแม้กระทั่งนายสาวรเสนเนียมเนี่ย
อืม
คุณเป็นอัยการเก่าใช่ไหม คดีนี้ศาลชั้นต้นหรือเปล่า ยังไม่ได้ตัดสินเลยนะอีกสองอันแล้วคุณไปบอกได้ไงว่าเขาต้องติดคุก
อืม
คุณอาจจะผิดพลาดก็ได้ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาจะเปลี่ยนก็ได้แต่ที่คุณต้องจำใส่กะโหลกของพวกคุณไว้ก็คือว่าคนของคุณคนหนึ่งเนี่ยที่ขับรถไปเนี่ยไปชนตำรวจ
ครับ อืม
ไปทับตำรวจแล้วถอยกลับมา ศาลชั้นต้นรอลงอาญาแต่ศาลศาลอุทธรณ์นี่คุณล่อไปสามสิบสามปีแล้วเขาออกมาพูดเนี่ยเขาแค้นมากเพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย
แถมพยายามจะให้เขาติดคุกอีก
แค้นไม่อยากให้เขาติดคุกนะ
นี่คือคือคนที่ถึงไม่มีคนไง
ครับ
ถึงไม่มีคนไงฮะถึงเรียกยังไงก็ไม่ไป
ใครมันจะไปยุ่งกับมันเนอะ
ให้เขาห้าพันเขาก็ไปตัวตอนนี้ทุกวันอาทิตย์ละสองพันนะที่ได้
อืม
จ่ายก่อนหนึ่งพันมันมาแล้วขากลับจ่ายอีกหนึ่งพันเขาบอกกูไม่มา <laughs> ว่าครั้งนี้แล้วเจอแบงค์ปลอมใช่ไหมเห็นวันนี้ส่องแล้วส่องอีก
อ๋อ ใช่แบงค์พันปลอม
ใช่ไหมไอ้นี่ ให้เขามาสั่งให้เขาไปทำนู่นทำนี่ให้เขาถึงขั้นไปทำร้ายตำรวจเจ้าหน้าที่พนักงานตำรวจที่เขาออกมา
ครับ อืมอืมอืม อืมอืม
ดูแลความสงบ
ครับ
นี่พยายามฆ่าเขาอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะ
ครับครับ
ภาพมันออกมาเนี่ยมันมีหลักฐานหมดทับเสร็จถอยหลังมาทับเขาอีก
อืมอืม ใช่
ใช่ไหมฮะเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยและแถมเวลาเขาจะนิรโทษกรรมให้กับ กับบุคคลเหล่านี้นะกลับไปบอกว่าไม่ได้
อ้าว
ให้มาติดคุก
ผมจะถามไปกับพี่น้องประชาชน
ครับ
ครับ
นะถามทั้งสองท่านนี้ด้วย
ครับ
ครับ
ประชาปัตย์นอนหลับไหมคืนนี้
คืนนี้เหรอฮะผมว่านอนไม่หลับ
บางคนหลับอาจารย์มันเดินเยอะมันเดินเยอะ
หรือว่าหลับไปเลย หลับไปเลยเหนื่อย เดินเหนื่อยเดินเหนื่อย
เดินไปสี่กิโลนี่คุณชวนนี่หมดสภาพแน่ผมเดิน
เออ ผมไม่ดันแล้วผมไม่ดัน
คุณบัญญัติก็เหมือนกันนะคุณบัญญัติก็หมดสภาพ
ครับ
มันมีอันหนึ่ง คือประเภทหลอกชาวบ้านเนี่ยพวกนี้มันเก่งนะท่านทราบไหมครับว่าไอ้ขั้นที่ไปเดินตามเนี่ยไปส่งในชวนเนี่ยนะครับหรือในสุเทพอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็บุกเข้าไปในเขตนั้นเนี่ยนายชวนนายสุเทพนายบัญญัตินะครับนายจุลินนะครับ
ครับ
นายสารพัดทั้งหลายในอะไรนะในในนิพิษนะครับในเตี้ยเนี่ยฮะ
ไปหมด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 
อ่า
พวกนี้เนี่ยนะครับบุกเข้าไปเนี่ยมันไม่ติดคุก
ครับ
ผมมันอยู่ระหว่างสมัยประชุมจับไม่ได้แต่ท่านที่ก้าวเข้าไปใหญ่ผู้กอง
ใช่ ปูเข็มปูม้ากลายเป็นปูม้า
ลองโปรแกรมเนี่ย คุกครับคุก
แต่ว่าทั้งพรรคมันมีคนฉลาดคน
ครับ
ใช่ครับอาจารย์
ท่านบุญยอด
ครับ
อ๋อครับ
ไม่ต้องเดินยืนบนรถ
ยืนบนรถเลย ไปบนปลาใสอย่างเดียว
ไอ้นี่มันเอาเปรียบคนแก่นี่หว่า
เออ
ยังหนุ่มๆอยู่เลยเนี่ย
ไม่ก็ต้องให้คนแก่ show off หน่อย
เอ อ
ใช่ไหมให้คนแก่ show off
คนคนคนแก่เดิน
ตายดิ
ก็มึงมึงตายกูไม่ตายอ่ะใช่ไหม
บุญยอดยืนบนรถ
ครับ
ผมไม่ได้ดูสรุปว่าในในบุญยอดอยู่คนเดียวบนรถเหรออาจารย์
แล้วที่ผมทุเรศมากที่สุดแล้ว
อืมอืม
ผมใจหายนะ
นะครับอืม
คือเนี่ยมนุษย์ วาระสุดท้ายความเป็นมนุษย์เนี่ย
ครับอืม
อย่าไปว่า
อืม
คือเราทำอะไรมาแล้วแต่นะ
ครับ
มันหนีความเป็นมนุษย์ไปไม่พ้นนะ ตอนที่สุเทพไปวอนขอตำรวจอยู่นั้นมันร้อน
อืม ครับ
อืม
ชวนนะสูทไม่ใส่แล้ว
ใช
ครับ
สู่ทไม่ใส่สูทใส่เลยเสื้อ
อืมครับ
เสื้อขาวแขนยาว
อืมอืม
แต่สุเทพใส่สูท
อืม
ร้อนก็ร้อนขอวอนขอเป็นชั่วโมงนะ
ครับ
ใช่ตำรวจเขาไม่ยอม
กว่าตำรวจนะ ใช้แขนสูทเช็ดปาดเรือ
อ่าไม่ได้พกผ้าเช็ดหน้า
ถอดแว่นปาดเรือเลยโอ้โห
ผมว่านายสุเทพนี่คงเข็ดเรื่องนำม็อบไปนานนะอาจารย์
เขาไม่รู้หรอกว่ามัน
มันไม่รู้เรื่องเรื่องม็อบสุเทพ
<laughs> ครับ
เลิกเลย
ครับ
อืม
ขึ้นไปพูดบนนั้นก็หน้าซีดเสียวแล้ว
ครับ
เลิกเลิกเลิกแล้ว พอที
อืม ก็
แต่ผมว่าเขาไม่เลิกอาจารย์หาจังหวะอีกแล้ว
ไม่มีไม่มีมีให้คนอื่นทำเชื่อผมเนี่ย
ครับเรื่องม็อบ
เออ
ประชาธิปัตย์ไม่
ไม่เอาละ
ไม่
ทำไม่เอา
เข็ดแล้วใช่ไหมเข็ด
เอาอะไรฮะ
เข็ดแล้ว
แล้วใช่ไหม
ต้องหานอมินีมาทำแทน
มาไม่ดีครับ
เออ
เดี๋ยวมันจะเกิดเกิดอะไรอีกไหมครับตัวอะไรต่อมีอะไรขึ้นมาเป็น
ก็เหมือนไปให้พันธมิตรทำแทนวันก่อน
อ่า
อืม
พันธมิตร
ก็ต่อไปนี้ก็รู้ความ
พันธมิตรไม่ได้แล้วต้องไปหากลุ่มอื่นอีก
ลำบากแล้ว ครับ
และความจริงจะได้นะนะงวดนี้
อืม
ครับ
จะได้คนทำแทน
ครับ
แต่แก่เกินแกงมาแล้วกลุ่มทหารแก่นะ
ไม่ไหว อ๋อ
ครับ ไม่กลุ่มพวกนี้ผมก็แปลกใจนะฮะคือแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยโดยมาตรฐานเนี่ยผมว่าเขาไม่สามารถที่จะมาเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้ได้อีกแล้วนะ
ครับ ครับ
รุ่นเดอะทั้งนั้นเจ็ดสิบกว่าก็มีหกสิบปลายก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วคนรุ่นนั้นจะปราศัยเรื่องอะไร
นั่นน่ะดิ
ฮะ
มันก็
คนรุ่นนั้นจะพูดเรื่องอะไร
สงครามเย็นนะดิอาจารย์
ไม่ใช่ขึ้นบนเวทีก็ต้องพูดถึงสุขภาพ
ครับ
อ๋อ
มันต้องพูดถึงสุขภาพพูดถึงลูกถึงหลานมันพูดเรื่องอื่นทั้งนั้นนะ
ครับ ใช่
มันจะพูดอะไรเรื่องอื่นเรื่องการเมืองพูดอะไร
เออ จะผมผมยืนดูแล้วผมก็งงนั่งฟัง
อ่า อย่างมากก็ถึงผมจบจปรรุ่นนั้นรุ่นนี้ได้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เกษียณที่ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้
เออ ครับ
แล้วพอลงแล้วก็ถามหายาแก้ปวดเมื่อยอะไรว่ามันไปไม่รอดแล้ว
ใช่ไหมมันมวย
ไม่อาจารย์อาจารย์คือเมื่อไหร่ก็ตามนี่นะที่คนเราเนี่ยนะเริ่มพูดถึงอดีตนะ
ครับ ครับ
คิดถึงสมัยหนุ่มๆเนี่ยนะก็แสดงว่ามันต้องรับรู้ตัวเองว่ามันพ้นสภาพแล้วนะครับ
อืม
มันเริ่มแก่แล้วนะมันทำไม่ได้ผมผมเห็นแล้วผมขึ้นมาแล้วผมแปลกใจอ่ะไอ้แบบคุยว่าโอ๊ยจบจบจบแล้วนั้นก็มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเคลื่อนไหวทางการเมืองคุณจะจบที่ไหนคนที่จบที่อื่นก็มี
คือคือคือบุคคลเหล่านี้เนี่ยมันไม่รู้จะพูดอะไรหรอก
ไม่รู้ไม่มีเรื่องพูด
มันพูดเรื่องอดีต
ครับ
ว่ามันเคยดีมันไม่พูดถึงสมัยมันเรียนปหนึ่งอะ
เออ
ไม่ยุ่งเลย
เออ แล้วแล้วขอโทษมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยเป็นพลเรือเอกนะเขาคุยว่าเขาต่อสู้ที่นั่นนี่เขา
ครับ
ใครชัยสุวรรณภาพนะ
ถามจริงๆ เออเขาต่อสู้เพื่อประเทศชาติแล้วผมถามจริงๆนะครับคุณเป็นนยหรือเปล่าเท่าที่ผมรู้คุณไม่ได้อยู่หน่วยไม่ได้อยู่พรรคนาวิโยธินนะ
ไม่ได้เป็น
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปรบกับใครเลยนะคุณอยู่พรรคนาวินเพราะฉะนั้นคุณรบอยู่บนเรือรบ
อืม
นะคุณอยู่บนเรือรบเรือรบเรามีสงครามด้วยเหรออาจารย์ทางเรือเนี่ย
อืม
แล้วเธออ่ะ
เนี่ยนปชนปข
เออเออแล้วของมันก็ไม่เกี่ยวอะ
นปขสมัยก่อน ขับอยู่ตามแม่น้ำโขง ครับ
เป็นเขาเคยเป็นอะไรนะผู้บัญชาการกองเรือยุทธการแล้วมันเคยมีรบทางเรือด้วยเหรอ
อืม
แบบนี้
มันเกี่ยวอะไรขี้คุยไปเรื่อยผมฟังแล้วผมกลุ้มใจบางคนก็บอกว่าไปรบที่ลาวอ้าวที่ลาวนี่มันไม่เกี่ยวอะไม่เรื่องตลก
อืม คือคือคนพวกนี้เนี่ยนะ
ครับ
ก็พยายามเพราะว่าเขาก็ต้องพยายามสร้างพยายามมาพูดให้
อืม อืม
ให้คนรุ่นหลังหรือว่าไอ้ลูกน้องเขาเนี่ยได้เห็นว่าโอ้โหลูกพี่เขานี่เคยออกสงครามเคยอะไรต่อมีอะไรความจริง
ครับ อืม
<laughs> ถือปืนยังถือไม่เป็นเลย
คือลูกน้องกันรู
เออ ค้รับ
ครับ
แต่พวกมาม็อบไม่รู้เพราะอยู่นอกวงการ
ไม่รู้ใช่ไหม
เออ
ทหาร
เออครับ
อืมอืม
ก็หลอกไอ้พวกนี้อ่ะ
หลอกหลอกลูกน้องไม่ได้ใช่ไหม
เออลูกน้องลูกน้องด่ามาเนี่ยผมมาจากรายการเนี่ยลูกน้องพวกนี้โทรมาด่าทุกวันเลย
ครับ
เออเออ
โทรมาบรรยายให้เห็นแต่ละคนเลย
ครับ
ลูกน้องเกลียดที่สุดคนพวกนี้
ครับ
ตอนอยู่ในนั้นนะและพวกคนพวกนี้นะที่มา
ครับ
มาล้มรัฐบาลนะที่อ้างรัฐบาลเรื่องอะไรไหม
อ่า
เรื่องอกหักตอนสมัยอยู่ในกองทัพ
ก็
อืม
นายกทักษิณไม่แต่งตั้งให้ได้ตำแหน่งที่ดี
เข้าใจเข้าใจ ใช่
เลยโกรธ
อืมอืม
ฟังฟังมาอย่างนั้น
แล้วพอล้มระบอบทักษิณพวกนี้ชูธงล้มระบอบทักษิณเหมือนกันนะ
อืม
อืม
แต่ล้มระบอบทักษิณในความหมายพวกนี้ก็มันเป็นเรื่องของตัวเองอกหัก ถ้าเป็นเรื่องของตัวเองอกหัก ม็อบที่มาและประชาชนมันจะมาทำไม
ก็มาเรื่องของคุณนะ
เออเรื่องของคุณ ก็ขนโคตรตระกูลของคุณมาประท้วงแค่นั้นเองคนอื่นไม่เกี่ยวมันก็ได้แค่นี้
เออเออเออ
ครับ
ครับ
เลยไม่มีคนคุณไปเมื่อคืนก็นอนกันหลับลูกๆหลานๆหลับแล้ว
คือไม่มีอะไรอยู่แถวนั้นเลยครับ
แล้วมีทำไม
บริเวณนั้น คือสลัว <laughs> เห็นหมาเดินวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตัวสองตัวแค่นั้นเองนอกนั้นไม่มีอะไร
เราก็ไม่อยากไปถากถางเขามากแต่ความเป็นจริงก็คือเที่ยวนี้นี่เละเทะที่สุดเลยนะ
ครับ
นี่เนี่ย
แต่ทำมานะ
คือ
ของเสียยังดี
แย่
คือ
กว่านะ
เสียเออยังพึมห้ามนั่งนะฮะเออ
เสียดีกว่าคืออย่างนี้ ที่ไปเมื่อคืนทหารเยอะมาก
โอ้ครับ
ทหารอากาศทั้งนั้นเลย
คืออากาศพระธาตุนะ
<laughs> เงียบไม่มีอะไร แล้วกองทัพอะไรนะกองทัพเนี่ยเหรอโอ้ย
วันนี้กองทัพอากาศ
กองทัพอากาศมา
เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยนางบุญยอด
ครับ
ร้องไห้ แล้ว
นั่งร้องไห้เลยใช่ไหม
เออมันตาแดงอย่าร้องไห้พวกเด็กใหม่ๆนี่มันก็ร้องไห้ความผิดหวังประชาธิปัตย์ล้มเหลวขนาดนั้น
ครับครับ
อืม
และนั่นทุกที
ครับ
อะไรที่อยู่บลูสกายอ่ะผู้หญิงอ่ะ
เอ่อยายมันลิกา
อ่า
ไม่รู้อ่ะผมไม่จำชื่อ
มอลลี่มอลลี่
ไม่สองสามคนไม่รู้ใคร
อ๋ออีปอง
เออ
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ม็อบเสียอ้ายนะโอ้ก็โฆษณาใหญ่ม็อบนี้เหมือนกันถ่ายทอดสดตอนเดินมาหมด
ใช่ ครับ
อืม
ก็ไม่รู้ไปร้องไห้ตรงไหนวันนี้ เหมือนกัน
ไม่อาจารย์คิดดูนะผมจำได้ผมเคยนั่งดูทีนิวส์เนี่ยนะมันก็จะมีไอ้คู่ประกาศคนนี้นะเราก็ท่านอาจจะเป็นคนใต้นะโอ้โหมันปลุกระดมยังไงจะมันอยู่บนเวที
อืมอืม เนี่ย เนี่ยปลุกระดม
ผมเที่ยวนี้ผมไม่เห็นมันเลยนะ
อืม ก็ครั้งนี้
ตลก
พูดพูดเรื่องสภานิดหนึ่งได้ไหม
ยินดีครับยินดี
วันนี้วันนี้วันนี้จ่าประสิทธิ์เขา
ครับ
เขาขันเท้านะ
โอ้อยากจะเตะใครป่ะ
เขาเขาเขาถอดรองเท้าเลยอ่ะ ผมผมก็ไม่ทราบนะว่าอยู่ดีๆปกติไม่มีอาการอย่างนี้หรอก
อืม
อยู่ดีๆเขาฟังประชาธิปัตย์จนเขาเซ็งอ่ะ ก็เลยยกรองเท้าขึ้นมาให้ดู <laughs> เพราะว่าคันตีนแล้วประชาธิปัตย์อยากเตะปากมันเต็มทีใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ต้องบอกประชาประสิทธิ์ว่าถ้าจะเตะปากประชาธิปัตย์นะใส่รองเท้าเตะ
ครับมันมันหนักดีกว่า
อย่าไปถอดรองเท้าเตะ <laughs> หนักกว่ากันใช่ไหมฮะครับ
แต่นั้นเนี่ย
ก็นี่คือเรื่องของสภา
ครับครับอ่า
ในวันนี้นะฮะก็
แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยนะฮะกลับมาดูกันใน step ต่อไปเลย ถึงวันที่หรือยังนะครับถามพวกเราทั้งสองท่านถามอาจารย์กันเลยที่เราควรที่จะจัดการกับเรื่อง แก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านสภาสัก
ตอนนี้นะเฉพาะนี้เขาบอกว่าเขาจะไปสู้วาระสาม
ครับ
เขาจะไปสู้วาระสามวาระสองวาระสามวาระสามวาระสองสู้ไม่ได้ยังไม่ต้องสู้เพราะว่ายังไม่โหวตเลยไปวาระสาม
อืม
เขาจะ ตั้งใจว่าจะระดมตอนนั้นนะ
อ๋อครับ
อืม
มา
ครับ
กดดันหนักคือไม่ให้ผ่านวาระสาม แล้ว ไอ้นั้นมันราคาคุยนะมันทำอะไรไม่ได้หรอก
เขายังไม่เข็ดอยู่
แต่ว่าเออใช่แต่ว่าเรากลัวว่ามันจะใช้องค์กรอิสระ
ผมก็ห่วงอย่างนั้นครับ
คือถ้าไอ้ไอ้นี้ยังไม่ผ่านอยู่ช่วงนี้นะไม่ผ่านวาระสามนะ
ครับ ครับ
แล้วเราจะ เมื่อไอ้โหวตรัฐธรรมนูญก็โหวตได้นะ แต่ว่าด้านหนึ่งนะประชาธิปัตย์ก็รู้แล้วว่ารัฐบาลไม่กลัว ฝ่ายรัฐบาลนี้ก็เพิ่งครั้งแรกนะรู้แล้วว่าโอ้มันก็แค่นี้เองอ่ะ
อืม หายโง่อย่าง
แต่ว่ามันก็หายโอ้แล้วแต่ว่า
ฟอร์มใหญ่นะแต่บอกไกล
เออไม่มีใคร
ครับ
แต่ว่า เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องยืดไปอีกนิดนะมันผ่านตรงนี้ก่อนเพราะอะไรไหมเพราะว่า
ครับ
มันรัฐธรรมนูญมันน่าจะมีคนค้านมากกว่านี้
โอ้ครับ
แนวร่วมมันน่าจะมากกว่าเรื่องการ
อืมอืม ครับ
นิรโทษกรรมเพราะนิรโทษกรรมจะไม่มีแนวร่วมเลยใครมาค้าน
ครับ
ครับ
นิรโทษกรรมมันคนส่วนใหญ่ก็ก็อยากให้ผ่านผ่านไป
ครับ
ครับ
เพื่อได้ช่วยเหลือคน
อืมอืม
แต่รัฐธรรมนูญน่ะมันมีโจทย์เยอะ
อืม
อย่างน้อยพวกคนที่รับผิดชอบในการทำนะแทบทั้งหมดเลยนะนักวิชาการและชนชั้นสูงในเมืองไทยแทบทั้งหมดนะ
ครับ
ครับ
ทำรัฐธรรมนูญฉบับห้าสิบขึ้นมา
ครับอืม
เพราะนั้นมันก็ต้องดูจังหวะเหมือนกันฝ่ายฝ่ายรัฐบาลนะ
อืมอืม ตอนนั้นอาจารย์คิดว่าเออเขาเรียกว่ากักกักสักนิดหนึ่งดีกว่าอย่าเพิ่งรีบเขาเรียกอะไรอย่าเพิ่งรีบ
ไม่แต่มันเอานี่ก่อนนี่เอาเอาคนออกมาก่อนอัน
พุ่งพรวดไปเอาเรื่องนี้ให้จบก่อน
คนออกมาก่อน
นี้อันนี้ทำได้เร็วนะ
ครับ
ครับ
อันนี้วาระสามสองสามนี่ทำได้เร็วเลย
หมายถึงหมายถึงอันไหนอัน
น่าจะเล่นทีเดียวสามวาระ
พรบนิรโทษกรรมเนี่ยอันนี้ต้องออกก่อน
พรบต้องครับ
ครับ
ต้องออกก่อนเอาพวกเราออกมาก่อน
แต่รัฐธรรมนูญนะพอ รัฐธรรมนูญนั้นมันระดมคนต้องทำเป็นขั้นตอนนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าว่ามาซ้อนกันแล้วรับรองมันระดมคนมาตลบหลังนี่มันได้นะทำได้นะเราก็ไม่ประมาทเราก็อย่ากำหนดให้มัน